ฉีดยาเลยได้มั้ยคะหมอ ฉันมีงานรออยู่
ไม่ได้หรอกครับ มันเป็นอาการทางสมองของคุณ โรคเนี้ยมันรุนแรงกว่าที่คุณคิดนะ
ความสุขเนี่ย บางที มันก็หาได้ง่ายกว่าที่เราคิดซะอีก แต่เรากลัวอะไรอยู่ มัวแต่หมกมุ่น
ในโลกที่ไม่เคยหยุด และไม่เคยรู
มันต้องมีความศรัทธาในธรรมชาติ
้
แล้วคนเราตายแล้วจะไปไหน ก็กลับสู่ธรรมชาตินี่แหละ